JC Marketing Tools เหล่าเครื่องมือของ J&C ที่จะช่วยตอบโจทย์การทำธุรกิจของคุณได้สะดวกสบายและง่ายยิ่งขึ้น ด้วย JC Shop ร้านขายตรงสะดวกซื้อที่มีมากกว่า 45 สาขาทั่วประเทศ และยังคงขยายสาขาไปไกลถึงประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน อย่างกัมพูชา มาเลเซีย และเมียนมา อีกทั้งในปัจจุบันยังพัฒนาเป็นห้างขายตรงสะดวกซื้อโมเดิร์นเทรดขนาดใหญ่ JC Mall เพื่อรองรับและบริการสมาชิกและคนทั่วไปได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งดำเนินการเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้ว 1 สาขาที่หาดใหญ่ และเตรียมเปิดตัวอีก 2 แห่งที่จังหวัดพิษณุโลก และจังหวัดขอนแก่น แล้วในอนาคตเตรียมดำเนินการก่อสร้างอีกหลาย ๆ แห่งทั่วประเทศของไทย JC iMart เครื่องมือที่ทำให้คุณเปิดร้านค้าและเป็นเจ้าของธุรกิจได้ด้วยตัวของคุณเอง ธุรกิจแฟรนไชส์ร้านสะดวกซื้อรูปแบบใหม่ ที่มีระบบต่างๆไว้รองรับ ทั้งการสั่งซื้อ ขนส่ง การจัดการร้านค้า ซึ่งในปัจจุบันมีลูกค้าเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ไปแล้วมากกว่า 70 สาขาทั่วประเทศ JC E-Wallet ระบบออนไลน์ที่ตอบสนองความคล่องตัวในทุกด้านสำหรับการดำเนินธุรกิจกับ Join&Coin สามารถทำธุรกิจไม่ว่าจะสมัครสมาชิก เพิ่มศูนย์ธุรกิจ ซื้อขายสินค้า โอนเงินให้ศูนย์ ที่ไหนก็ได้ไม่มีเวลาเปิดปิดทุกที่ทุกเวลา JC M-Shop ร้านมินิมาร์ทเคลื่อนที่ ฉีกกรอบเดิมๆของการทำธุรกิจด้วยรถขายตรงสะดวกซื้อ ลงทุนง่าย ซื้อขายคล่อง การสร้างรายได้ที่อัดแน่นเต็มคันรถ JC Virtual Store ร้านค้าเสมือนจริง การทำธุรกิจที่ไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้าน สามารถสั่งซื้อสินค้าเพียงแค่สแกน QR Code ผ่านแคตตาล็อก หรือหน้าร้านเสมือนจริง สะดวกสบายสำหรับคนใช้เทคโนโลยีทำธุรกรรมออนไลน์ JC Product มีสินค้ามากกว่า 30,000 รายการที่ตรงต่อความต้องการของผู้บริโภค ซึ่งมีสินค้าหลักของบริษัท อย่างยาน้ำสมุนไพรโยงเหิง เครื่องสำอาง สินค้าอุปโภคบริโภค และนอกจากนี้ยังมีสินค้าฝากขายจากเหล่าซัพพลายเออร์อีกมากมาย JC M-Commerce แอปพลิเคชันที่เปลี่ยนสมาร์ทโฟนให้เป็นร้านสะดวกซื้อ สามารถขายสินค้า รับชำระเงินได้ทุกที่ทุกเวลา รองรับทุกระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS เพียงแค่โหลด คุณก็สามารถเลือกช้อปปิ้งกับเราได้เลย ซึ่งทุกการซื้อของคุณจะได้รับ PV เช่นเดียวกับการซื้อช่องทางอื่น ๆ และยังสามารถรับชมออนไลน์รายการต่างๆจาก JCTV ที่มีทั้งข้อมูลสินค้าและแผนการตลาดของบริษัท นอกจากนี้สามารถค้นหาที่ตั้งของสาขาต่างๆ ที่คุณอยากจะไปได้อีกด้วย Process การจัดอบรมต่างๆ เพื่อให้ความรู้และเสริมสร้างทักษะให้แก่สมาชิก ซึ่งบริษัทมุ่งเน้นการอบรมให้คุณสามารถทำตลาดเป็น โดยมีคอร์สอบรมต่างๆ เช่น คอร์สอบรมบุคลากร คอร์ส training การตลาด เพิ่มทักษะการขายโดยประธานบริษัท โปรโมชั่น สิทธิพิเศษสำหรับคนที่ทำโปรโมชั่นตามเงื่อนไขบริษัท กับทริปท่องเที่ยวสุดหรู เที่ยวฟรี กินฟรี ที่มีให้กับสมาชิกตลอดทั้งปี ซึ่ง J&C ถือได้ว่าเป็นบริษัทเดียวที่มีโปรโมชั่นทริปท่องเที่ยวของบริษัท และกับบริษัทสินค้าในเครือของเราเยอะและบ่อยที่สุด ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา มีคนติดโปรโมชั่นกับเราไปแล้วมากมาย JC Visa Credit Card บัตรเครดิตที่ Join&Coin ร่วมกับธนาคารกรุงเทพ รูดได้ทุกที่ทุกเวลา ได้ PV ทั่วโลก เพียงแค่คุณสมัครเป็นสมาชิกกับ Join&Coin คุณก็สามารถมีบัตร JC Visa Credit Card ได้แล้ว และนี่คือทั้งหมดของ JC Marketing Tool เหล่าเครื่องมือของบริษัท J&C ที่มอบให้กับสมาชิก และทำให้คุณสำเร็จไปกับเรา